สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ วันนี้นะคะ แม่หมอจะมาเปิดเรื่องเรื่องความรักนะคะ เปิดเรื่องการเงินไปเยอะแล้วนะคะ วันนี้เรามาดูความรักกันบ้างดีกว่านะคะ ความรักของทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ หลังเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ครึ่งเดือนหลังนะคะ ความรัก สิบสอง ราศีจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ในศาสตร์ไพ่พรหมญาณนะคะ คุณเกิดเดือนไหนก็ราศีนั้นไม่ต้องคิดเยอะนะคะ เดือนมกรานะคะ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด มกราคุณก็อยู่ราศีมังกรนะคะ อ่ะ ไม่ต้องพูดเยอะดีกว่าเจ็บคอ <laughs> เรามาดูกันดีกว่านะคะว่า ความรักนะคะ ครึ่งเดือนหลังของคุณนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ใน สิบสอง ราศีนะคะ ความรักของชาวราศีธนูนะคะ ชาวราศีธนู ความรักของคุณเป็นยังไงนะในเดือนสิงหาคมครึ่งเดือนหลังเรามาดูกันนะคะ ชาวราศีธนูผู้มีความเชื่อมั่นในตัวเองรักอิสระ และ และ และอะไรดี <laughs> ความรักเป็นยังไงนะ ชาวราศีธนูเนี่ย อืม แม่หมอก็ลืมแล้วนะ เอ๊ะ เอ๊ะ ความรักชาวราศีธนูเป็นยังไง ชาวราศีธนูเนี่ยเขามีความชัดเจนในความรัก รักก็รัก ชอบก็ชอบนะคะ จีบก็จีบ ชอบสถานะไหนก็ชัดเจนนะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะ เริ่มแรกนะ ความรักของคนมีคู่แล้วนะคะ คือคนที่แต่งงานแล้วนะ คนที่แต่งงานแล้วอยู่กินกันอย่างสามีภรรยา เป็นมีคู่ที่ชัดเจนนะ อ่ะ ใบแรก <laughs> มาอีกแล้ว เอ๊ะ เหมือนชาวราศีอะไรนะ เหมือนชาวราศีเมษเลยอะ ความรักในช่วงนี้นะคะ ถามว่ารักครอบครัวดีไหม รักดี รักมั่นคงนะคะ เป็นคนที่รักครอบครัวนะ ชาวราศีธนู แต่ว่าลดทิฐิมานะลงนิดนึงนะคะ เวลาคุยกันเนี่ยใช้เหตุและผลนะ ยอมรับความคิดเห็นของคู่ของคุณบ้าง มันจะดีมากนะคะ อย่า อย่ายึดถือความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ แล้วครอบครัวของคุณจะมีความสุขขึ้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูใบที่สอง ว้าว มั่นคงเลยนะคะ คุณมีความมั่นคงแล้วว่า หรือกำลังจะสร้างหลักสร้างฐานซื้อบ้านซื้อที่ดินนะ ใครที่กำลังมองคู่ไหนนะคะ ที่กำลังแบบเออกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวหรือคิดจะซื้อบ้านซื้อหลักซื้อซื้อฐาน ที่ดินบ้านอะไรพวกนี้นะคะ คุณกำลังจะมั่นคงและกำลังจะได้แล้วนะคะ ความรักก็มั่นคงนะ มีความที่แบบเอออยู่กันแบบ มีความสุขมั่นคงแล้วอะ แต่ว่าบางทีก็คุณก็รู้สึกแบบ เอ๊ยยังไงดีนะ ครอบครัว อย่างที่บอกว่าลดทิฐิมานะแล้วครอบครัวจะมีความสุขขึ้นนะคะ ใบสุดท้าย ว้าว ชาวราศีธนูนะคะคุณ คุณดีมากอะ่ะคุณมีโชคนะคู่คุณก็ให้ความรักความดูแลคุณอย่างดีนะในในครึ่งเดือนหลังสิงหาเนี้ยหรือคุณถ้าคุณเป็นผู้อ่ะถ้าคุณเป็นผู้ชายคู่ของคุณก็จะดูแลคุณอย่างดีนะข้าวปลาอาหารเนี่ยดูแลอย่างดีไม่ขาดนะคะ หรือคุณเป็นคุณผู้หญิงนะคะสามีคุณก็ดูแลอย่างดีให้ความรักความเอาใจใส่ดูแลคุณดีมากคุณเป็นแม่บ้านอยู่บ้านที่แบบโชคดีมากนะคะคุณได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีจากสามีเลยนะ เอาอย่างนี้ดีกว่าชาวราศีธนูนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย มีความสุขดีอยู่ดีมีสุขสบาย ดูแลซึ่งกันและกันดีมากอย่างเดียวนะคะที่จะบอกก็คือ ลดทิฐิมานะลงนะคะอย่ายึดความคิดของตัวเองเป็นใหญ่แค่นั้นเองแล้วคุณจะมีความสุข อยู่กันอย่างแบบมีความสุขสมบูรณ์เลยนะคะแถมตอนนี้มีโชคมีลาภนะคะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จด้วยนะมีโชคด้วยนะคะชาวราศีธนูนะคะทำกิจการอะไรก็จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ เริ่มทำอะไรก็ทำได้นะจะประสบความสำเร็จเพราะมีโชคมาแล้วนะคะชาวราศีธนูที่มีคู่นะคะอ่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะชาวราศีธนูนะคะคนที่ มีความสัมพันธ์ที่แบบเออเป็นแฟนกันคบกันอยู่นะดูสิว่าความสัมพันธ์เนี่ย จะพัฒนาไปถึงไหนขั้นไหนช่วงเดือนสิงหาคมครึ่งเดือนหลังนะ เดี๋ยวแม่หมอขอจัดกันไปโดนไพ่ครูขยื่นเลยอ่ะเป็นยังไงนะคะความรัก ของคนที่เป็นแฟนกันชาวราศีธนูนะคะคบกันอยู่จะเป็นอย่างไรใบแรกนะคะ <laughs> มีความเป็นดื้อรั้นให้กันนะชาวราศีธนู ชาวราศีธนูนี่รู้สึกว่าบางคู่เนี่ยเพิ่งเริ่มต้นความรักนะคะอย่าอย่า เขาเรียกอะไรอะ รับฟังความคิดเห็นของกันและกันก็จะดีนะคะเพราะว่ารู้สึกว่ามีความแบบดื้อรั้นหัวแข็งนะชาวราศีธนู หรือ แฟนคุณจะเด็กกว่าประมาณนั้น ให้ใบที่สองอ่ะความสัมพันธ์เนี่ยพัฒนาอย่างช้าๆนะคะ ศึกษาดูแลกันแล้วก็ใจเย็นๆนะคะเวลาคุยกันหรืออะไรเนี่ยบางทีเรื่องไร้สาระเรื่องเด็กๆอย่าทะเลาะกันดีกว่านะคะให้ใช้คุยกันด้วยความใจเย็นมีความ มีความ เขาเรียกอะไรอ่ะ ให้เจอกันก็คุยกันด้วยดีเพื่อมีความสุขกายสบายใจจะดีกว่านะแล้วก็กำลังดูดูดูใจซึ่งกันและกันก็ดูไปเรื่อยๆอีกสักพักหนึ่งนะคะใบสุดท้าย อืมช่วงนี้อาจจะมีการเดินทางด้วยกันนะคะอาจจะแบบเอ๊ะเดินทางไปไหนซึ่งกันและกันแต่ว่าอีกในหนึ่งนะ อีกในหนึ่งเนี่ย อาจจะมีบางอย่างเข้ามานะคะเหมือนแบบ ไม่เชิงลักษณะมือที่สามนะแต่แบบ ชาวราศีธนูอาจจะมีคนเข้ามาสนใจคู่ของคุณนะคะเหมือนแบบเฮ้ยเริ่มจะมีคู่แข่งอะมีคนมาสนใจคู่ของคุณนะคะอันนั้นก็ให้ระวังตรงนั้นนะคะเขาไม่เชิงมือที่สามหรอกแต่เขามาแบบ มาชอบหรือแฟนของคุณอาจจะมีแบบนิดนึงอะว่าเอ๊ะคนนั้นก็ดูดีอะไรอย่างเงี้ยไม่ถึงกับเป็นมือที่สามนะแต่ว่าก็ระวังเรื่องนี้ไว้นิดนึงนะคะเหมือนแบบลักษณะคล้ายมีคู่แข่งอะ มีคู่แข่ง ใครที่กำลังคุยคุยหรืออาจจะแบบเฮ้ยยังไม่ตกลงปรงใจซะทีเดียวแต่เกือบแล้วเนี่ยกำลังจะตกลงปรงใจกันอะ คุณคุณมีคู่แข่งอะประมาณนั้นนะคะจะมีคู่แข่งเข้ามานะ แต่ว่า ความแต่ว่าการที่ ที่คบกันเนี่ยให้ใช้เวลานะคะดูแล้วอาจจะมีการเดินทางหรือว่าไปเที่ยวไหนด้วยกันก็จะดีนะคะมันจะทำให้ ความสัมพันธ์เนี่ยพัฒนาขึ้นอีกระดับหนึ่งถ้าได้เดินทางด้วยกันหรือท่องเที่ยวด้วยกันทำกิจกรรมร่วมกันอะไรประมาณนี้มันจะทำให้มีมีความสุขร่วมกันแล้วความสัมพันธ์เนี่ยมันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะค่อยๆศึกษาดูใจซึ่งกันและกันนะคะช่วงเดือนหลังเนี่ยคนที่มีแฟนเนี่ยดูแล้ว ไม่ดูแล้วก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะที่จะเข้ามาอย่างหนึ่งอย่างแรกเลยนะคะระวังคู่แข่ง ข้อที่สองระวัง ระวังการพูดการจาการการแบบเออไม่รับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันอย่า อย่าทะเลาะอะไรกันเรื่องเด็กๆอ่ะดูแล้วบางทีมันมีความที่แบบทะเลาะกันเรื่องเด็กๆที่แบบ หัวรั้นหัวแข็งพูดแล้วไม่ฟังกันอะไรประมาณนี้นะคะลองใจเย็นๆรับฟังความคิดเห็นของกันและกันและหาเวลาท่องเที่ยวด้วยกันความสัมพันธ์จะดีขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีเมษคนที่เป็นแฟนกันนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูคนโสด ไม่ใช่สิเมื่อกี้พูดผิดหรือเปล่าอ่ะชาวราศีธนูนะคะชาวราศีธนูไม่รู้ พูดผิดราศีไหนหรือเปล่าแม่หมอก็เอ๊ะงงงงงวยแล้วเนี่ยอ่ะทีนี้ คนโสดชาวราศีธนูเป็นยังไงนะ คนโสดชาวราศีธนู คนโสดชาวราศีธนูนะคะ แม่หมอถอนหายใจยาวทำไมเนี่ย คนโสดคนโสดชาวราศีธนูนะคะจะมีการสละโสดในครึ่งเดือนหลังสิงหาคมนี้ไหมมาดูกันค่ะ เอ๊ะ เจอแต่ไพ่ใบนี้อ่ะ มีความเสี่ยง มีเขาเรียกอะไรอ่ะ อาจจะมีเข้ามานะลองดูนะคะดูแล้วเหมือนจะมีคนเข้ามาแต่คุณก็ไม่แน่ใจอ่ะว่าคนนี้คบได้ไหม แต่ดูแล้วน่าคบนะคะ เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ย ชาวราศีสิงห์เนี่ย เขาเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรอะ เลือก คู่ครอง เป็นคนเลือกคนที่จะมาเป็นแฟนหรือเป็นคู่ของเขาเนี่ย ด้วยใจ เลือกคนที่เหมาะสมกับเขานะ แต่คุณไม่แน่ใจ อืม <laughs> เดี๋ยวแม่หมอพูดใหม่นะ ชาวราศีเอ่อใบไพ่ใบแรก ทศกัณฐ์ออกรบนะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่าว่า ถ้ามีใครเข้ามานะ อย่า อย่าให้ใจเขาไปหมด อย่าลุ่มหลง เพราะว่ามันก็มีความเสี่ยงอะว่าคนที่เข้ามาเนี่ย เขาคิดกับเรา เอ่อ ไม่ลึกซึ้ง เขาเรียกอะไร คิดกับเราลึกซึ้งเกินไป แต่ความสัมพันธ์น่ะ เขาเรียก อ่า <laughs> ไม่บอกจะอธิบายยังไงดี คือ เดี๋ยวเปิดใบที่สามก่อนแล้วกัน เดี๋ยวแม่หมอค่อยอธิบายนะ อ่ะ ไพ่ใบที่สาม คนโสด ไพ่ใบแรกเนี่ย ชาวราศี ไพ่ใบแรกเนี่ย ราชสิงห์ ราชสิงห์เนี่ยมีความไม่แน่ใจนะว่า เอ๊ะ จะอยู่คนเดียวดีไหม หรือใครที่เข้ามาเนี่ยจะคบได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ มีความแบบ มีความเสี่ยง ช่วงนี้มีความเสี่ยงนะ มีคนสองประเภทเข้ามาหาคุณ ประเภทที่หนึ่งเนี่ย เข้ามาแบบหวังอย่างเดียว หวังเรื่อง หวังเรื่อง เรื่องที่ หวังเรื่องนั้นอย่างเดียวอะ เรื่องความ ความลุ่มหลง ความ ความสนุกนะคะ คือแบบจะมา แต่เรื่องนั้นแต่ว่าไม่ได้นึกถึง ความรัก ไม่ได้นึกถึงความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนนะคะ ประมาณนั้นนะ ก็ให้ดูดีๆนะคะ พระสุพรรณมัจฉาเนี่ย คุณเป็นคนที่เขาเรียกอะไรอะไรเดียงสาอ่อนต่อโลกนะคะ ให้ระวังนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ถ้าใครเข้ามามีสิทธิ์โดนหลอกได้นะ ให้ระวัง เพราะฉะนั้น ชาวราศีธนูนะคะ แม่หมอจะบอกว่า ใครที่เข้ามาช่วงนี้ดูดีๆ หรือ ครึ่งเดือนหลังสิงหาคมเนี้ย ใครเข้ามาก็แค่ดูเฉยๆ ไม่ต้องคุยก็ได้ หรือ หรือคุย คุยก็คุยแบบ ห่างๆอะนะคะ เพราะว่า มีสิทธิ์ที่จะโดนหลอกได้นะคะ ให้ระวังนะ คนโสดชาวราศีธนูนะคะ ระวังนะคะ อยู่เป็นโสดไปก่อน อย่าเพิ่งตกลงปรงใจหรือคุยกับใครจริงจังนะ เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยดูแล้วไม่ค่อยหวังดีสักเท่าไหร่นะคะ ในครึ่งเดือนหลังสิงหาชาวราศีธนูคนโสดนะ แม่หมอแนะนำให้อยู่โสดไปก่อนนะคะ